เป็นบริเวณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่ เมืองพาราณสี ที่มี ประชาชนเข้ามา
हाँ, तो वही कोई बोला कि यहाँ से मत लो। हाँ हाँ हाँ, मेरा भी खत्म हो गया, हमको भी लेना है। तो हाँ हाँ।
ความ สมบูรณ์ของความเป็น สถานที่ความสมบูรณ์ของ นะ ก็มาเด็กมาเที่ยว ชม อ๋อเป็นศาลาที่ตรงเนี้ยเป็นที่นันทิยะสร้างศาลาถวายพระพุทธเจ้า เป็นแบบนี้ เพื่อได้บุญ
นี่ก็ดีป้านจุดนี้ฝรั่งทีมนี้ นี่ดิ
อาจารย์จะพาเดินทางกลับแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเข้าไปพิพิธภัณฑ์ครับ
เข้าไปในพิพิธภัณฑ์
อันนี้ก็เป็นที่แสดงอนัตตลักขณสูตร อันนี้ก็ที่นันทิยะสร้างศาลาแบบนั้นถวาย
นันที
ก็วิมานเกิดขึ้นบนสวงสวรรค์
นันที
เด็กเขาก็มาเที่ยวหรอกไม่รู้อะไรหรอกเขามาเที่ยว